มาแล้วมาแล้วโดนล็อกอยู่
ไม่เห็นมีมีนี่เลย
อ้าว เบอร์อะไรเอ่ย
ไพมอสไงที่ไพมอสไง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปช่วยเพื่อนหน่อยเพื่อนโดนล็อกอยู่ เพื่อนมาร์คให้หน่อยครับอยู่ตรงไหน
ก็เห้าอ่ะก็เห้าอ่ะก็เห้า
เป็นไงเราเป็นไงเราตาเอ็มเอ
โอ้ย
อ่ะ
าเอาอีกแล้ว
ก็เห้าอ่ะเข้าคนเดียวไม่ชวนเพื่อนเลยอ่ะโหไปซะไกลเลยด้วย ขวามือต้นไม้เห็นแล้ว
นี่ต้นไม้
เห็นป่ะเห็นป่ะ
ตัวตัว
ข้างหน้าต้นไม้ข้างหน้ายิงเลยครับ
มามามา
Marked a location.
ยิงเลยยิงเลย
ตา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 
ยิงเลยตัวเดียวตัวนั้นอ่ะตัวตรงนั้นตัวเดียว ตรงนั้นตัวเดียว
ข้างบนข้างบนมีอีกข้างบนมีอีกข้างบน
ผมลงหลังต้นไม้อยู่
กำลังวิ่งอยู่บนเนินเดี๋ยวผมไปชุบ
ข้างบนข้างบนตัวหนึ่ง
เดี๋ยวผมไปชุบเดี๋ยวผมไปชุบเดี๋ยวผมไปชุบ
ยิงก่อนยิงก่อนยิงก่อนมันวิ่งอยู่เนี่ยยิงยิงดิ
Marked a location.
โอ้โหเหี้ยขวาขวายิงขวายิงขวานี่นี่ตรงนี้
Enemies ahead!
ขวาไหนวะ
มันนอนอยู่มันนอนอยู่ นี่
ตรงเนินตรงเนิน หน้าผมเนี่ย
Enemies ahead!
นี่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 
Enemies ahead!
คนเดียว
นี่นี่นี่
โอ้โห
ตรงเพื่อนน็อกเนี่ย
ก็ดูที่ดูที่ชื่อดิ
หลังต้นไม้อะหลังหลังต้นไม้เพื่อนหลังต้นไม้หลังต้นไม้เบอร์สี่อ่ะ
ล็อกล็อกหลังต้นไม้เลย
อ๋อ
ไม่ดูที่ชื่อเหรอ
โอเค
โอ้ ข้างบน
อ้าวหายเหลือผมคนเดียว ไหนแก
เออหนึ่งหนึ่งแล้ว
ใช่อยู่หลังต้นไม้อะเพื่อน
Marked a location.
ทำไมไม่ดูที่ชื่อวะจะวิ่งย้อน
ก็มันมันมัน
Marked a
ไปไหนเนี่ย
ตายสองตัวแล้วเนี่ย
location.
ดูที่ชื่อผม อ่ะก็ดูที่ชื่อผมเนี่ยมันอยู่หลังต้นไม้เนี่ยดูที่ชื่อผม
Enemies ahead!
นะบอกให้ดูที่ โอ้ย
เฮ้ย
ไอ้หลังต้นไม้ผมก็มองต้นไม้อีกต้นในเห็นที่มันวิ่งอยู่ไง
ต้นไม้แม่งเยอะเหลือเกินก็บอกว่าต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ผมก็ยิงเลยเนี่ยตามมายิงกันเนี่ยเออ
ก็บอกอยู่ตรงเพื่อน ก็ ก็บอกอยู่ <laughs> เพื่อนก็บอกอยู่ที่ชื่ออยู่ที่เพื่อนเนี่ยอยู่ที่เพื่อน โอ้เหลือตัวเดียวแล้วโอ้ผมยิงมันไม่ลงไหนดี
อืมยาอะไรก็ได้ครับผม
ไปยาเลยเหรอขนาดเมืองเล็กๆอะไรยังวิ่ง ไปนี่ไหม
เบอร์สี่ก็ยังโหดเอ้ยเบอร์สามแล้วยาไปเบอร์สามแล้วเบอร์สามยังโหด
มาถามยาก
ในสายเดี่ยวมั้ง
ต้นไม้ที่ชื่อต้นไม้ที่ชื่อหมุนอยู่นั่นน่ะ
เอาไหมเอา
ไอตอนแรกอะมีคนบอกว่าให้ไปยิงข้างบนที่วิ่งอยู่เราก็วิ่งอยู่ยิงอยู่ข้างบนน่ะไปซ้ำด้วย
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่นั่นน่ะ
แล้วอีกตัวหนึ่งตรงต้นไม้อะมันก็มีตัวหนึ่งก็ยิงอยู่
ผมผมเห็นในตัวข้างบนไงผมไม่เห็นตัวต้นไม้วิ่งมาจะอ้อมอ้าวเจอพอดีเลย
วิ่งอยู่แน่ยิงดิยิงดิวิ่งอยู่แน่เราก็ไปยิงให้ยังไง ตัวตัวหนึ่งนอนอยู่ตรงต้นไม้เลยเหมือนกันแล้วก็ยิงอยู่ไง
ไม่เป็นไร
จะไปรู้เหรอคนเดียว ลูกงี้แม่งกำระเบิดแต่ตัวเองดีกว่าไอ้เหี้ยเอ้ย
<laughs> ไม่เอาเพื่อนไม่เป็นไรครับ
แม่ง
คนแก่หายช้าอย่างนี้
ตายแล้วสั่งจังไอ้สัตว์
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไม่ ทำไม อย่าแก่บ้างละกันไอสัตว์กูไปรอโลกหน้าเฮียนี่ กวนตีน
เอาใหม่เอาใหม่
โอ้ทนไม่ได้แค่นี้ออกชิบหาย